สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันพุธที่ 2 สิงหาคม พุทธศักราช 2566 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่างๆ ดังนี้ เวลา 17:41 น.วันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในพระบรมมหาราชวัง ทรงเปลี่ยนเครื่องทรงฤดูร้อนเป็นเครื่องทรงฤดูฝน ถวายพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร หรือพระแก้วมรกต ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปยังด้านหลังฐานชุกชี ขึ้นเกยไปยังบุษบกที่ประดิษฐานพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ถวายพวงมาลัยสักการะพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ทรงกราบ ทรงถอดมงกุฎจากพระเศียรพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ทรงหยิบพระมหาสังประจำพระองค์ พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร แล้วทรงสงพระสุคนที่พระอังสาซ้ายขวา พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร เสร็จแล้วทรงรับพระมหาสังทักษิณาวัตรจากเจ้าพนักงานภูษามาลา ทรงสงพระสุคนที่พระอังสาซ้ายขวา พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร เสร็จแล้วทรงรับผ้าขาวจากเจ้าพนักงานภูษามาลาซับตามองค์พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร แล้วทรงสวมมงกุฎประจำฤดูฝน ถวายที่พระเศียรพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ทรงคม จากนั้นเสด็จลงจากเกยไปประทับพระราชอาสน์ข้างฐานชุกชี ทรงหยิบผ้าขาวที่ซับองค์พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรแล้วนั้น ชุบพระสุคนในโถแก้ว แล้วทรงบีบลงในโถ เสร็จแล้ว เสด็จพระราชดำเนินไปยังฐานชุกชี ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชา พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก และพระพุทธเลิศล่านภาลัย จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่ที่หน้าธรรมาศิลา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศที่หน้าธรรมาศิลา ทรงกราบ เสร็จแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับพระมหาสังเพชรน้อย แล้วส่งที่พระเศียร จากนั้นพระราชทานน้ำสังนครแก่พระราชวงศ์ที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท จากนั้นทรงพระสุรายน้ำพระพุทธมนต์ที่ทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรแก่ข้าราชการที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทภายในพระอุโบสถ เสร็จแล้วพราหมณ์เบิกแว่นเวียนเทียนครบ3 รอบและเจิมที่ฐานพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกจากพระอุโบสถ ทรงพระสุรายน้ำพระพุทธมนต์ที่ทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรแก่ประชาชนที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท พระราชพิธีเปลี่ยนเครื่องทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรเป็นโบราณราชประเพณีที่มีมาแต่รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชสืบเนื่องมาจนถึงรัชกาลปัจจุบันพระมหากษัตริย์ในพระบรมราชจักรีวงศ์ทรงประกอบพระราชพิธีในวันเริ่มฤดูเป็นประจำทุกปีในแต่ละปีมีกำหนดเวลาดังนี้ ฤดูร้อนกำหนดวันแรม1ค่ำเดือน4ฤดูฝนกำหนดวันแรม1ค่ำเดือน8หากปีใดเป็นปีอธิกมาสจะเลื่อนเป็นวันแรม1ค่ำเดือน8หลังซึ่งตรงกับวันเข้าพรรษาของทุกปี และฤดูหนาวกำหนดวันแรม1ค่ำเดือน12สำหรับเครื่องทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรทั้ง3ฤดูในปัจจุบันพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้สร้างเครื่องทรงชุดใหม่ทดแทนชุดเดิมที่มีอายุกว่า200ปีและบางส่วนเกิดความชำรุดโดยการจัดสร้างมีลักษณะถูกต้องงดงามตามมาตรฐานศิลปะไทยมีความเหมือนหรือใกล้เคียงกับเครื่องทรงชุดเดิมมากที่สุด เวลา 18:36 นาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระอุโบสถวัดบวรนิเวศราชวรวิหารเขตพระนครกรุงเทพมหานคร ในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาพุทธศักราช 2566 ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดเทียนพรรษาในตู้ทรงถวายพุ่มเทียนธูปเทียนแพต้นไม้ทองต้นไม้เงินบูชาพระพุทธชินสีพระประธานพระอุโบสถ ทรงถวายพุ่มเทียนและธูปเทียนแพแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระรูปสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์ พระรูปสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส และพระรูปสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์ จากนั้นเสด็จขึ้นบนฐานชุกชีทรงถวายพุ่มเทียนและธูปเทียนแพ ทรงจุดธูปเทียนขึ้นนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธรูปประจำพระชนมพรรษา 50 พรรษา พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงวางพวงมาลัยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงถวายพุ่มเทียนและธูปเทียนแพ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธรูปประจำพระชนมวารสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง แล้วเสด็จลงจากฐานชุกชี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศบูชาพระพุทธชินสี แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสิรีรางคารพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงถวายพุ่มเทียนและธูปเทียนแพแด่พระธรรมวชิรญาณเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศราชวรวิหาร จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระเจดีย์หลังพระอุโบสถ เสด็จเข้าภายในคูหาพระเจดีย์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงถวายพุ่มเทียนและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยบูชาพระบรมสารีริกธาตุ